สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับ episode นี้เราไปที่ตัวละครเท่ๆอย่างถงกันบ้างค่ะ ในเรื่องหิมะเจ็ดรัตติกาลรักไร้กาลเวลานะคะ เขานั้นนะคะถูกผนึกความทรงจำอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ทำให้บางทีที่แบบเจอนางเอกอะไรเงี้ยก็จำไม่ได้เนาะว่านางเอกนั้นเป็นใครแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะแดจาวูจังเลยเนาะเหมือนเคยเจออะไรแบบนี้นะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากเลย เพราะว่าพวกเราจะมองเขาด้วยความเต็มไปด้วยความน่าสงสัยอยู่เสมอเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ การกระทำของเขาเนี่ยคือเขานั้นถูกจับไปฝึกนะคะ ก็ไปอยู่ในทุ่งไอสุล่านั่นแหละเพื่อนๆ แล้วเขานั้นนะคะ ปกติเนี่ยสิ่งที่เขาชอบทำคือการช่วยเหลือ นะคะ การล่าสัตว์ช่วยเหลือแบบเรื่องของสัตว์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สัตว์บางตัวที่เขาช่วยแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะฆ่ามันนะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีนิสัยแปลกประหลาดมากเลย แล้วก็พลังจิตจากดวงตาของเขา เขาสามารถจะสร้างพวก ภาพลวงตาหรืออะไรแบบเนี้ยเพื่อจะควบคุมคนอื่นๆได้นะคะ ในส่วนของความแข็งแกร่งนั้นเขาก็มีมันเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวเขามาตั้งแต่ที่เขากำเนิดแล้วนะคะ ทีนี้ทางด้านของผู้ที่จับเขามาเนาะก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความคาดหวังในตัวตรงเป็นอย่างมากเลยนะคะ มองในแง่ดีค่ะ อยากให้ตรงนั้นเชื่อฟังแบบ 100% เลยนะคะ อยากจะให้แบบมอบความไว้วางใจจงรักภักดีให้สุดๆเลย เพราะว่าตัวของผู้ที่เอาตรงมาฝึกเนี่ยค่ะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นหัวหน้า เป็นเจ้านายแล้วกันนะคะ เป็นแบบคนที่แบบอยากจะให้เขานั้นมาทำภารกิจงานที่สำคัญสำคัญให้นะคะ ก็รออยู่ รอว่าเมื่อไหร่ถงนั้นจะมีความเขาเรียกว่าอะไรซิโรราบซิโรราบนะคะแต่ว่าณจุดนี้ยากมากค่ะ เพราะถงเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะความทรงจำแบบเอ้ย แดจาวูก็ตาม แต่ว่าเขานั้นพยายามทำตัวห่างเหินนะคะ ไอ้ผู้ฝึกสอนของเขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ที่จะแบบว่าจะอยู่นิ่งๆอะไรแบบเนี้ย เขาอยากจะออกไปจากที่นี่นะคะ คือมีความโหยหาอิสรภาพนั่นเองค่ะ ทีนี้ทำไมล่ะ ทำไมเขายังไม่หนีไปสักที ทำไมเขายังต้องอยู่ณจุดนี้ทั้งๆที่เขานั้นอยากจะต่อต้านแล้วไม่อยู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือความแข็งแกร่งนะคะ ของถงนั้นน่ะมันไม่แข็งแกร่งพอที่จะหนีจากการควบคุม ของผู้ฝึกของเขาได้เนี่ยนะคะคนที่ไปนำตัวเขามาเนี่ยค่ะคือไอ้สถานที่นี้มันให้ฟีลเหมือนกับไอ้โรงเรียนที่ X-Men น่ะเพื่อนๆ มันจะมีอาจารย์ใหญ่อยู่คนหนึ่งเนาะแล้วก็คอยไปเก็บรวบรวมแบบเด็กๆที่มีความสามารถพิเศษนะคะเพื่อที่จะเอามารวมตัวกันแล้วก็ฝึกฝนแล้วก็จะเอามาใช้เป็นอาวุธนั่นเองใช้เป็นเครื่องมือนั่นเองนะคะทีนี้พอถงอย่างถงเนี่ยค่ะก็ควบคุมได้ยากแต่ว่าพอใช้แทบจะทุกวิถีทางแล้วก็ยังไม่ 100% สักทีนะคะทางผู้ฝึกเนี่ยเขาก็มีการบังคับนะคะแล้วก็ใช้ความรุนแรงใช้ความรุนแรงดุเดือดในการฝึกนะคะทำให้ทางด้านของถงก็กลายมาเป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยมไปเลยค่ะซึ่งในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของไอ้ตัวหัวหน้าเนี่ยก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะควบคุมจิตใจของเด็กๆเหล่านั้นที่เอามาฝึกจนโตให้ได้นะคะโดยเฉพาะถงนะคะซึ่งถงนั้นมีเขาเรียกว่าอะไรมีพลังจิตค่อนข้างแข็งนั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังคงแพ้ความแข็งแกร่งของไอ้คนที่ฝึกเขาคนที่เป็นคนที่เอาตัวเขามาเนี่ยแหละนะคะทีนี้ล่ะค่ะความแข็งแกร่งในปัจจุบันเนาะหลังจากที่ถงนั้นก็โตมาเรื่อยๆก็ถือได้ว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นคนที่ไปเอามาฝึกนะคะไอ้ตัวเจ้านายเนี่ยก็เกิดความแบบรู้สึกลังเลเหมือนกันว่าตัวเองนั้นจะยังคงเอาชนะถงได้หรือเปล่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงชนะอยู่นะเพื่อนๆแล้วก็อย่างถงเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ต้องอดทนต่อความอัปยศอดสูไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งรอโอกาสที่จะตอบโต้แล้วก็เขานั้นจะทำอะไรนะคะกับคนที่จับเขามาฝึกแบบนี้เขาต้องการจะสังหารเลยค่ะเพื่อนๆไม่ปล่อยไว้นะคะ <laughs> ทีนี้นะคะเนื่องจากว่า เขาเนี่ยคือเขาเริ่มที่จะต่อต้านอยากจะออกมาสุดๆแล้วเขาก็ไม่ต้องการจะถูกควบคุมต่อไปนะคะเขามีความคิดเป็นของตัวเองโดยธรรมชาติค่ะเขานั้นก็คิดแผนขึ้นมาเนาะว่าจะทำยังไงดีนะจะทำยังไงดีนะนะคะซึ่งต่อมานะคะในฉากเนี่ยเราจะได้เห็นว่าถงไปปฏิบัติภารกิจของเขาค่ะไปลอบสังหารฐานเทียนเฉิงอีกทีหนึ่งที่อยู่พระราชวังเป่ยวินนะคะ แล้วที่ไปวินแล้วทีนี้ก็จงใจมากเลยค่ะก็คือทำภารกิจแล้วก็เปิดเผยร่องรอยข้อมูลของเขามากมายเลยนะคะแม้กระทั่งไอ้ทิ้งหน้ากากมนุษย์เอาไว้ทิ้งหน้ากากหนังมนุษย์แล้วก็เสื้อผ้าที่เขาใช้ปลอมตัวเอาไว้ใน บริเวณถนนน่ะเพื่อนๆที่เข้าซอยเพื่อนๆได้ดูกันใช่ไหม <laughs> แอดหวานบรรยายละเอียดมากเลยนะคะเนี่ยซึ่งก็ทิ้งเอาไว้เพราะว่านะคะเขานั้นแบบโอ้โหค่ะเขาต้องการให้คนอื่นมาพบร่องรอยเขาต้องการแบบรอคอยในการที่จะถูกค้นพบนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้เองค่ะเขาก็ยังคงรออยู่แล้วก็ยังเป็นคง เป็นตัวละครถงที่มีความลึกลับมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มดำเนินการทำแผนการของเขาแล้ว เพราะเขาต่อต้านไอ้ตัวของราชานะคะ ตัวที่เป็นคนที่ฝึกเขาควบคุมเขานั่นแหละนะคะ ตอนนี้ทำมาอย่างลับๆนะคะ แต่ว่านะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็พยายามจะกำจัดนะคะ กำจัดการควบคุมการต่อต้านของถงเช่นเดียวกัน ก็คือเป็นการต่อสู้กันชิงไหวชิงพริบ แล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทางด้านของถงเนาะ ถ้าเขาเก่งขนาดที่จะหนีออกไปได้นะ เขาหนีแน่นอนนะคะ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของถง ซึ่งถงเองนะคะ เดี๋ยวความทรงจำของเขาพอเปิดผนึกออกมาแล้วเนี่ย โอ้ยเขาคลั่งรักนางเอกของพวกเราโคตรๆเลยนะคะ ทั้งดีใจที่ได้พบอีก แล้วก็แบบเอาอกเอาใจแบบทำทุกอย่างคอยปกป้องนะคะ โน่นนี่บอกเลยถงก็เป็นตัวละครที่หวานว่าเพื่อนๆก็จะรักเขาเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ลืมนะคะ ก็คือถงเนี่ยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กของเฉียจือเย่นางเอกของพวกเราแล้วนะคะ ซึ่งนางเอกของพวกเราในตอนที่ชีวิตลำบาก แล้วก็หนีมาแบบอยู่ในบริเวณของเขตเนี้ยที่โดนเนรเทศมานะคะ แล้วก็มาเจอเพื่อนแบบรุ่นเด็กก็คือในรุ่นของถงเอง แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปที่แบบช่วยเหมือนไททานิกเลยเนาะ ตัวแข็งทื่อเลยนะคะ <laughs> ไม่กล้าดูเท่าไหร่ เอานิ้วมาแปะๆที่ดวงตาไว้นะคะ ก็ถือได้ว่าถ่ายทำได้สมจริงมากๆเลยนะคะ สำหรับทางด้านเชี่ยหวยนั้นก็ต้องนอนอยู่ในพื้นแบบน้ำแข็งเลยนะคะ ก็ดาบไว้ก่อน เดี๋ยวนางเอกของพวกเรากำลังฝึกฝนวิธีการที่จะเป็นหมอแล้วก็หายาวิเศษโน่นนี่นะคะ แต่ว่านะคะก็คือเป็นคนตายไปแล้วจริงๆค่ะณจุดนี้นางเอกของพวกเรายังคงปล่อยวางไม่ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวถงเองเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่ง คือในตอนนั้นน่ะ ในตอนที่วิ่งหนีอ่ะมัน ก็คือวิ่งหนีกันไป แต่ว่าตัวของถงนั้นมีพลังมากสุดไงก็พยายามจะคุมหลังเอาไว้นะคะ แต่ทีนี้นางเอกของเราวิ่งไปวิ่งไปก็ตกตุ๊บเลยค่ะ ลงไปในทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ ก็ทั้งหนาวทั้งเย็นเลย แต่ว่าตัวของพระรองเองนะคะ ก็ช่วยอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห เป็นเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ถ้าใครเจอก็คงจะช็อก แล้วก็ต้องจำไปตลอดชีพนะคะ เหมือนนางเอกของพวกเรา แล้วก็คงรู้สึกผิดมากๆเลยนะคะ ที่แบบทำให้เพื่อนต้องเสียชีวิตไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะพูดว่าความรักเพื่อนของนางเยอะไหมก็บอกเลยว่าเยอะนะคะ นางเอกของพวกเราไม่สามารถจะปล่อยวาง เชี่ยหวยได้เลยค่ะ เชี่ยหวย เชี่ยหวย <laughs> โอ้ย HUAI นะ หวย หวย ไม่สามารถจะแบบว่าปล่อยวางเสี้ยหวยได้เลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมดูเรื่องราวความรักความโรแมนติกแล้วก็ภาพสวยๆคลาสสิกคลาสสิกนะคะเรื่องนี้นะคะแล้วก็คุณหลี่ซินเองก็สวยมากๆเลยเรื่องนี้ค่ะเสื้อผ้าหน้าผมรูปร่างเธอสวยมากนะคะน่าทนุถนอมสุดๆแล้วก็เจิ้งซุนซีเองก็น่ารักสุดๆนะคะไปเอายาแต่ละทีก็โอ้โหค่ะเดี้ยงมาตลอดเดี้ยงมาตลอดก็ต้องมาให้นางเอกของพวกเรารักษานะคะ เรารู้ละว่าตอนนี้ดูภาพละว่าพวกเขารักกันได้อย่างไรนะคะก็มาทีไรก็โดนจับถอดเสื้อโน่นนี่เนาะคนมันป่วยคนมันบาดเจ็บโอ้ยแต่แล้วอิจฉาท่านหมอมากเลยนะคะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะหวานลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ